มาทานน้ำพริกผัดกันค่ะ น้ำพริกผัดสูตรแม่ยายนะคะ ฝาก็จะเป็นแบบนี้นะ งัดฝาขึ้น เปิดทานได้เลยค่ะ นี่โอ้ หอม ทานกับผักหรือจะทานกับไข่เจียวอะไร ทานได้หมดเนาะ ดูดิ ดูความน่ากินดิ ใส่ข้าวลงไปแบบนี้เลยค่ะ จริงๆน้ำพริกผัดอะ ถ้าจะทานให้อร่อยต้องขยำกับข้าว เห็นไหม ใส่หมูสับเน้นๆเลยนะคะ
อื้อฮือ
ขอชิมกับน้ำพริกผัดก่อน อร่อย เข้ากันมาก ทำแบบนี้ก็ได้นะ เป็นคนที่ทานเผ็ดมากๆ
ว้าว
หรือถ้าใครกลัวเผ็ดไป นี่เลยค่ะ แอมกับไข่เจียว ทอดไข่เจียวสักจานหนึ่งนะ ไข่เจียวก็ได้ไข่ดาวก็ได้เนาะ แบบนี้เลยค่ะ
อืม
มะเขือ กรอบมาก แครอทค่ะ อร่อยอะกับไข่เจียวอร่อย อร่อย ขออีกนิด ปริมาณ 380 นะคะ 380 ml
ครับ
ได้เยอะนะ ประมาณ อยู่ได้ประมาณ ข้างนอกประมาณ 7 วัน 10 วัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ตู้เย็นอยู่ได้ประมาณ 2 เดือนนะคะ ไม่มีสารกันบูด อร่อย ขยำแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ตักใส่จานขยำแบบนี้เลย
คลุกคลุก
อ๋อเหรอ <laughs> คลุกข้าวแบบนี้เลย
คลุกข้าว แตงกวาต้องแช่เย็นนะ มันจะอื้อฮือ
ไข่เจียวแอมนิดนึง
ครับ
คิดอะไรไม่ออก ทอดไข่เจียว
ครับ
ขยำกับข้าวเลย คลุกข้าว อร่อย เข้าอ่ะ
ข้าวใช่ไหม
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดสั่งซื้อนะคะ น้ำพริกสูตรแม่ยาย by วินวิน เปรี้ยวนิดเผ็ดหน่อยหวานน้อย อร่อยดี อร่อยมาก หมูเน้นๆ